สวัสดีครับ ทริปนี้เจอกันที่ภูฝอยลม ลม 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 ซึ่งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ช่วงหน้าหนาวนะครับ ที่นี่จะแบบบรรยากาศดีมากครับ ที่นี่เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวนะครับ ขึ้นมากางเต็นท์พักแรมได้นะครับ เราไปดูกันเลยครับ ช่วงพลบค่ำนะครับ ตะวันจะตกดินโหสวยมากๆครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดเช่าเต็นท์นะครับ ซึ่งราคาก็ 100 บาทถึง 200 บาทนะครับ เลือกได้ตามใจเลย สำหรับที่จอดรถนะครับ มีมากมายครับ กว้างขวางครับ ขึ้นมาได้เลยครับ แล้วก็บริเวณสถานที่กางเต็นท์นะครับ มีเลือกมากมายครับ กว้างมากครับ ขึ้นไปเยอะๆได้เลยครับ ข้อห้ามของที่นี่นะครับ ห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขึ้นมาเด็ดขาดนะครับ แล้วก็หลัง4 ทุ่มขึ้นไปเขาจะห้ามใช้เสียงนะครับ หากเพื่อนๆที่ต้องการขึ้นมาสังสรรค์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าหลัง4 ทุ่มก็อาจจะต้องเบาเสียงนะครับ เราเช่าเต็นท์ได้แล้วนะครับ เราก็หาที่กางเต็นท์ได้ตามใจชอบเลยครับ หลังจากกางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้เวลาชิลกันแล้วครับ ไปหามุมสวยๆถ่ายรูปกันดีกว่า ไปกันเลย ช่วยผมดูหน่อยครับ เท่หรือยังครับ มุมนี้หล่อหรือยังครับ ช่วยดูหน่อยนะครับ บรรยากาศดีมาก ดอกไม้สวยมากๆครับ บรรยากาศดีขนาดนี้ ดอกไม้สวยขนาดนี้ เซลฟี่สิครับ เหมือนโลกใบนี้มีแต่เรา วิวมุมนี้สวยมากๆ ดอกไม้แสนสวยกับคุณชายสุดหล่อ อิอิ ดูให้จบนะครับ หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ